ทุกคนวันนี้ฉันทำยำไข่แมงดาทะเลครั้งแรกของน้องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะและเราก็แกะใต้ท้องของน้องนะคะโอ้โห
ลักษณะตัว และคน โอ้
ไข่เต็มท้องเลยเอาออกเส้นเมาด้วยนะคะก่อนจะกินเราต้องนึ่งหรือย่างตัวน้องก่อนค่ะนี่ก็กินครั้งแรกเหมือนกันบางคนบอกว่ามุสลิมทานไม่ได้แต่น้องคิดได้ศึกษาหาข้อมูลมาแล้วนะคะ
อย่าลืม นี่ กัน
กิน
กินนะถ้ากินได้ก็กินได้แต่อย่าให้มันมีพิษมีอันตรายก็แล้วกันเพราะถ้าเป็นสัตว์ทะเลเนี่ย
อืม อืม
<coughs> วะตะฮูรุมาอูฮูอัลฮิลลุไมตะตุฮูฮาลาลโดยพื้นฐาน แต่เราก็ต้องไปดูผมไม่รู้ว่ามันมีกี่สายพันธุ์มันมีกี่ประเภท
สรุปกินได้นะแต่น้องคริสขอไม่กินดีกว่าน้องคริสกลัวแพ้นั่นเองค่ะ
ขา เพราะ เพราะไม่เคยกินน้องด้วย
ก็ทำยำให้ไปออกกินคนเดียวเรามาเริ่มหั่นพริกกันเลยนะเพราะยำต้องมีรสชาติเผ็ดถึงจะอร่อยหอมแดงค่ะทุกคนก็ซอยให้เป็นชิ้นๆเล็กๆอย่างนี้เลยค่ะอ๋ออยากจะบอกว่าแมงดานี่นะคะก็มีหลายสายพันธุ์นะคะเราต้องเลือกทานให้ดีๆนะคะจะมีประเภทที่มีพิษและไม่มีพิษค่ะต่อมาเราก็มาซอยมะม่วงเลยค่ะทุกคนเราจะเลือกเป็นมะม่วงสามรสนะคะเพราะจะมีรสชาติที่ก็ขอบคุณน้องอาร์มนะคะที่เอาแมงดาทะเลมาฝากให้ไปอ้อมากินนะคะแต่น้องคริสก็แอบกิน
คะ ต่อด้วย คะ คะ เปรี้ยว
2-3 คำเหมือนกันค่ะรสชาติไข่แมงดาอร่อยมันมากแต่ save ตัวเองไว้ก่อนกลัวแพ้นั่นเองต่อมาเราก็ทำน้ำยำเลยค่ะทุกคนนี่ก็คือน้ำตาลมะพร้าวที่เราเคี่ยวมาแล้วนะคะและที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้านั่นเองค่ะทุกคนโอ้โหเราใช้ปลาร้าของพี่ไม้นั่นเองนะคะ ชอบนัวก็ใส่เยอะนิดนึงแล้วก็ต่อด้วยน้ำปลาค่ะทุกคนน้ำปลาแล้วก็ต่อด้วยผงชูรสนั่นเองขาดอันนี้ไม่ได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็คนไปเลยนะคะคนให้น้ำยำทั่วแล้วก็ต่อด้วยมะนาวต่อเลยค่ะมะนาวนี้เราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเราใส่น้อยหรือมากเราต้องกะให้ถูกนะคะทุกคนน้ำยำของเราก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวหวานเค็มนัวนะคนให้น้ำยำเข้ากันเลยทุกคน
และ
อันนี้เป็นสูตรกินเองที่บ้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องไปเลยนะคะมีพริกและก็หอมแดงนะคะแล้วก็มะม่วงด้วยทุกคนส่วนใครมีผักชีฝรั่งก็ใส่ไปเลยนะคะแต่น้องคิดไม่มีก็ใส่ที่อันที่มีในตู้เย็นนะคะตบท้ายด้วยไข่แมงดาค่ะทุกคนเราก็เอาเฉพาะไข่แมงดานะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนก่อนจะกินเราต้องเอาออกเส้นเมาด้วยอยู่ตรงกลางนี่เองนะคะทุกคนเส้นเมาถ้าเราเผลอไปกินนะคะก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกายของเรานะคะ ตัวนี้คือไข่แน่นท้องไปเลยค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็น้องคิดก็ได้เอาออกเส้นเมาไปแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าแมงดาทะเลนี้นะคะตอนเด็กๆน้องคิดชอบไปเล่นน้ำที่ทะเลที่บ้านน้องคิดเองนะคะอยู่บานนานั่นเองก็เจอบ่อยมากกับแมงดาแต่ว่าน้องคิดก็ไม่เคยกินสักครั้งหนึ่งเลยนะคะได้แต่โยนทิ้งนะคะทุกคนตอนโตเหมือนกันว่าแมงดาทะเลเนี่ยกินได้
ก็เพิ่งมารู้
เสร็จแล้วสำหรับยำไข่แมงดาทะเลทุกคนก็เสิร์ฟใส่จานเลยนะคะ ทุกคนจะบอกว่ารสชาติน้ำยำอร่อยมากเลยนะคะทำเองกินเองนะคะ